สวัสดีครับ มากี่ที่ครับ
Oh yes, hi. Table for two, please. And do you have like a non-spicy food? Because I can't take hot food.
I'm fine, thank you, and you?
โอ้ thank you กับพี่อะไรเนี่ย
ลูกชายตายิ้มแห่งบ้านโคกไม้แดง อาไก่ BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
การมาของคุณเบิ้ลปทุมราชในซิทคอมเป็นต่อเที่ยวนี้ดูมานิ่งๆนะครับผม คิดว่าจะโบ๊ะบะก็ถือว่าผิดคาดอยู่เหมือนกันนะแอบบอกก่อนเลยนะครับว่าเที่ยวนี้สักกรินโดนอีกแล้วครับผมก็เพราะแผนชั่วของตัวเองนั่นแหละครับดาบนั้นคืนสนองครับ อีกอย่างผมจะบอกว่ารายการแกะตัวอย่างของเป็นต่อ EP ที่ 32 ที่ผ่านมา เราได้พูดคุยและเดาทางกันไว้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบอกเลยครับมันตรงอย่างมากๆไม่เชื่อก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับก่อนไปคุยกันต่อใน EP ที่ 32 รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ฝรั่งมันจะไปเที่ยวข้าวสารแล้วหลงมาที่ร้านมึงป้าพี่น้อง
ถ้ามึงไปคุยกับมันนะ มันคุยกับมึงได้แค่5คำ มีกัญชาคายไหม
เรื่องราวมันเริ่มต้นเหมือนวันปกติทั่วไปครับพี่อมพี่อู๊ดพี่วอกสามชั่วชูชื่นมากินเหล้าที่บางบาเหมือนเดิมชีวิตพวกนี้วันๆคงไม่ต้องทำอะไรกันละเนาะ <laughs> ทำงานเสร็จก็นั่งกินเหล้าบ้านช่องไม่ต้องกลับกันครับถ้าเอาจริงๆนะ20 ปีพวกนี้กินเหล้ากันอยู่เนี่ยป่านนี้โรคตับน่าจะถามหาไปแล้วนะฮะป่านนี้บางคนคงต้องนอนในโรงแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ครับผมหมายถึงโรงพยาบาลนั่นแหละคือถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ถ้าจะมีคำถามว่าวิถีชีวิตของคนเนี่ยมันมีแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ไหมเนี่ยถ้าตอบแบบโลกสวยนะมันไม่มีหรอกแต่ถ้าตอบแบบไม่ต้องโลกสวยอ่ะก็บอกว่ามีจริงๆนะครับคนที่หาความสุขใส่ชีวิตด้วยวิธีของตัวเองในรูปแบบไหนก็ตามแต่ก็ขอเตือนไว้นะครับว่าการกระทำแบบนี้มันจะทำให้เราลำบากในช่วงหนึ่งของชีวิตซึ่งความสุขที่ได้มาถ้าคิดว่ามันคุ้มก็ทำไปเถอะครับไม่มีใครว่าอะไร <laughs> บ่นไปซะยาวเลย ทั้ง3กินเหล้ากันอยู่ที่บางบาร์นะครับจากนั้นสาวๆ BKL ก็เพิ่งเข้ามาแล้วนั่งโต๊ะตรงข้ามกับพี่ยมนี่แหละฮะ อีพี่ยมนี่ก็จี้ปมของพี่วอกตรงที่ว่าเคยคบกับผู้หญิงคนไหนก็เลิกกันไปพอเลิกเสร็จปั๊บผู้หญิงคนนั้นก็ได้แต่งงานทันทีแกอำปมนี้กับพี่วอกให้พี่วอกเอาจุดนี้ไปเป็นจุดขายในการจีบผู้หญิงนะฮะ <laughs> พี่วอกนี่โกรธมากนะครับโดยเฉพาะพูดถึงน้องมิวมิวที่พี่ยมนี่แหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องมิวมิวเนี่ยบอกเลิกพี่วอกไปซึ่งเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับพี่วอกกำลังหาทางเอาคืนโดยจ้างน้องสาลี่มาแกล้งชอบพี่ยมและทำให้พี่ยมหลงรักเพื่อจะหักอกพี่ยมเอาคืนสิ่งที่พี่ยมทำกับพี่วอกนั่นแหละครับ ก็ยิ่งทำให้พี่วอกโกรธเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องเก็บความรู้สึกไว้นะครับจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในบางบาร์ไม่น่าใช่คนหน้าเหมือนพี่เป็นต่อใช่ไหม ก็เป็นพี่เป็นต่อนั่นแหละครับแต่แกก็แต่งตัวประหลาดขึ้นนะ แต่งตัวอะไรของแกก็ไม่รู้ ดูเหมือนกับสการแร็กเก้สายเขียวพีกัญชาอะไรประมาณนี้ <laughs> พอเข้ามานะครับทั้ง3ก็เลยเข้าไปคุยกับพี่เป็นต่อจนได้รู้ว่าแต่งตัวมาอย่างนี้เนี่ยแกชื่อบ๊อบมาเลิฟนะ <laughs> คู่แข่งบ๊อบมาเล่ไปเลยพี่เป็นต่อก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับกูกูจะนั่งตรงนี้ไปนั่งที่อื่นเพราะวันนี้นัดน้องยาดาไว้นะครับก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่านี่คือการที่พี่เป็นต่อจะใช้วิธีการจีบน้องยาดาใหม่ๆทุกๆวันนั่นเองเพราะน้องยาดาเนี่ยชอบให้เปลี่ยนวิธีการจีบไปเรื่อยๆครับผมทั้งหมดนั่งได้ไม่นานก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าเหมือนกับเบิ้ลปทุมราชไม่ละไม่ใช่เหมือนละฮะนั่นคือเบิ้ลปทุมราชเข้ามานะครับพอแกเข้ามาก็เที่ยวบอกสาวๆนะครับว่าผมคุณชายนะครับผมคุณชายนะครับ <laughs> พูดทุกคนเลยนะแม้กระทั่งสาวๆ BKL แกก็อวดตัวเองว่าเป็นคุณชายอะไรประมาณนี้พอเข้ามาถึงก็อยากจะนั่งเก้าอี้ตรงข้ามกับสาวๆ BKL นะฮะซึ่งพวกพี่ยมนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีคุณชายก็เลยยื่นเงินให้กับพี่จวบไป1,000แล้วบอกว่าอยากนั่งตรงนี้ให้ช่วยไปเชิญพวกนี้มันออกไปหน่อย <laughs> มันจะง่ายขนาดนั้นไหมไม่แน่นอนครับพี่ยมก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้ลุกเอามา 3,000 ให้จริงๆด้วยนะครับแถมยังแจกเงินให้ทั้ง3คนอีกคนละ500โอ้โห สายเปย์ตัวจริงเลยนะจนพี่ยมและเพื่อนๆเนี่ยต้องลุกมานั่งอีกโต๊ะหนึ่งตอนนี้แหละครับเซลล์สมองแห่งความชั่วที่มีกระแสไฟแล่นอยู่ในหัวพี่ยมมาไหลปูดปาดปีดปืด <laughs> ไอคนชั่ว7แผ่นดินมันก็เลยคุยกับพี่วอกพี่อู๊ดว่าสายเปย์แบบนี้เราหาทางดูดเงินไปเที่ยวเรากันดีกว่า <laughs> โอ้โห ที่น่าแปลกใจคือพี่อู๊ดเนี่ยดันไปเห็นด้วยแบบไม่ดึงเลยนะคือไม่เทาๆเลยอ่ะดำปิดปีไปเลยอ่ะแล้ว EP นี้เนี่ยพี่อู๊ดเนี่ยดำขึ้นเรื่อยๆนะ คือชั่วขึ้นเรื่อยๆจริงๆว่าไปก็หลาย EP มาแล้ว ความเพื่อชีวิตนี่หายไปหมดแล้วใช่ไหมพี่โอ๊ตฮะ <laughs> ยิ่งไปกว่านั้นคุณชายก็ยังขอให้พี่เป็นต่อลุกไปจากตรงนี้ครับเพราะว่าคุณชายจะนั่งเพื่อเห็นสาวๆไม่อยากให้พี่เป็นต่อมานั่งขวางอยู่ตรงนี้ครับพี่ยมก็เลยใช้โอกาสตรงนี้ในการไถเงินทั้งพี่เป็นต่อแล้วก็คุณชายว่าใครจะเทรดได้มากกว่ากันครับมา แต่พี่เป็นต่อไม่เล่นด้วยครับเลยลุกเปลี่ยนที่นั่งกับสาวๆ BKL สู้แล้วพี่เป็นต่อไปนั่งโซฟาสีแดงและให้สาวๆมานั่งแทนพี่เป็นต่อครับไม่นานน้องยาดาก็เข้ามาครับเหมือนนัดกันไว้นั่นแหละก็ใช่อะสิครับพี่เป็นต่อคงนัดกับน้องยาดาไว้แหละครับพอน้องยาดาเข้ามาก็กวาดสายตามองไปทำท่ามองไม่เห็นพี่เป็นต่อนะครับตรงนี้บอกให้เรารู้ว่าน้องยาดาก็เล่นกับพี่เป็นต่อด้วยนะฮะคือพี่เป็นต่อไม่ได้สวมบทเป็นต่อนะวันนี้ เป็นบ๊อบมาเลิฟครับ ตอนนี้พี่บ๊อบมาเลิฟก็เลยเดินมาเชิญคุณยาดาไปนั่งด้วยครับแต่คุณชายครับยืนขึ้นมาแล้วบอกว่าเมื่อผู้หญิงคนนี้เพิ่งเข้ามา ผมก็มีสิทธิ์ที่จะจีบเช่นเดียวกัน ตอนนี้แหละครับวุ่นวายเลยละครับ เพราะว่าคุณชายจะแย่งจีบน้องยาดากับพี่บ๊อบมาเลิฟครับ แต่มันเป็นโอกาสที่พี่ยมจะใช้สถานการณ์นี้ในการขูดรีดเงินจากคุณชายฮะ พี่ยมกับพี่วอกก็เดินเข้าไปเชียร์คุณชายให้กับคุณยาดา จนได้เงินไปคนละ500ครับ ส่วนพี่อู๊ดเชียร์ข้างผิดครับ ไปเชียร์พี่บ๊อบมาเลิฟเลยไม่ได้สักบาท <laughs> สุดท้ายไม่ว่าจะยังไง น้องยาดาก็คงเลือกพี่บ๊อบมาเลิฟอยู่แล้วครับ เธอก็มานั่งกับพี่บ๊อบมาเลิฟครับ พี่ยมจึงมานำเสนอแผนที่จะให้คุณชาย จีบคุณยาดาให้ติดแต่ต้องใช้เงินฮะ ซึ่งคุณชายบอกว่าผมใช้เงินทุกอย่าง แต่ผมไม่ใช้เงินกับความรักครับ ทั้ง3ก็เลยอดชวดเงินไปครับ แต่พี่วอกยังไม่หมดหวังครับ ต้องทำทุกวิถีทางให้ได้เงินมา เพื่อไปเที่ยวเล้า โดยพี่วอกก็ไปคุยกับคุณยาดาว่าให้เปิดใจรับคนอื่นบ้าง จนพี่บ๊อบมาเลยเฮ้ย <laughs> พี่บ๊อบมาเล่เอ้ยไม่ใช่ พี่บ๊อบมาเลิฟนะครับ ก็ยินยอมที่ให้น้องยาดาลองเปิดใจดูครับ น้องยาดาก็เลยมานั่งกับคุณชาย นั่งอยู่ได้ไม่นานครับ น้องยาดาก็ต้องเลือกพี่บ๊อบอยู่แล้วใช่ไหมดูแล้วคุณชายไม่น่าจะมีหวัง พี่ยมเลยได้เสนอตัวเองว่าจะทำให้คุณชายสมหวังแลกกับเงินครับ สุดท้ายคุณชายเลยตัดสินใจว่าจะใช้เงินกับความรักเป็นครั้งแรก จากนั้นหยิบเงินให้พี่ยมครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าทำไม่สำเร็จเอาเงินคืนมา3เท่า ด้วยความโลภของพี่ยม แกก็รับเงินเข้ามา แล้วก็คิดแบบง่ายๆ โง่ๆแบบแกนั่นแหละครับ แกเดินไปบอกน้องยาดาให้ไปช่วยเป็นแฟนไอ้คุณชายนี่สักชั่วโมงสิ เพราะว่าพี่รับเงินเข้ามาแล้ว น้องยาดาพูดคำเดียวเลยครับ ไม่ <laughs> พี่ยมซวยแล้วครับงานนี้ต้องหาทางออกใหม่ และทางออกที่แกคิดก็คือ ให้พี่อู๊ดชวนน้องยาดาไปคุยในห้องน้ำหน่อย พอดีมีเรื่องสำคัญ จากนั้นก็ให้พี่วอกเบี่ยงเบนความสนใจ โดยพี่วอกมาคุยกับพี่บ๊อบ แล้วพี่ยมก็เอาผ้าโปะยาสลบ อุดจมูกพี่บ๊อบจนแกสลบไป แล้วก็พาออกไปข้างนอกฮะ พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยนะ พอน้องยาดาออกมาจากหน้าห้องน้ำก็ใส่ร้ายพี่เป็นต่อทันทีว่า พี่เป็นต่อกำลังยืนจูบกับสาวที่ข้างนอกบางบาครับ ซึ่งมันเป็นการจัดฉากของสามชั่ว เพื่อใส่ร้ายพี่เป็นต่อ น้องยาดานี่น่าเสียไปเลยนะครับ จนสุดท้ายน้องยาดาตัดสินใจมานั่งคุยกับคุณชายทันที เพื่อนๆคิดตรงนี้ก่อนนะครับว่าพี่ยมเนี่ยชั่วพอแรงอยู่แล้วโอเค ถึงมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่มันก็เคยทำหลายครั้งแล้วแหละ แต่ไอพี่วอกกับไอพี่อู๊ดเนี่ยมันเป็นอะไรมันนาคนักหนาฮะ จะทำให้พี่ชายเสียผู้หญิงไปเลยเหรอมึงกล้าทำขนาดนี้เหรอ ไม่สมเหตุสมผลนะครับ จริงๆแล้วพี่วอกกับพี่อู๊ดไม่ได้ชั่วขนาดนั้น แต่ทำไมถึงยอมทำขนาดนั้นอ่ะ เมื่อแผนการสำเร็จคุณชายก็ให้ทิปพี่ยมไป20ครับพี่ยมนี่น่าเสียเลยได้เงินแค่20สงสัยคุณชายเงินจะหมดกระเป๋าแล้วมั้งระหว่างที่ทั้งสามนั่งพูดคุยกันก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าพี่เป็นต่อพี่บ๊อบมาเล่หรือพี่บ๊อบมาเลิฟเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะซวยเอากำลังจะวิ่งออกไปเลยครับพี่บ๊อบตื่นแล้วเดินมึนมาเลยฮะ พี่บ๊อบจำอะไรไม่ได้เลยเป็นโชคดีของพี่ยมไปครับแต่ตอนนี้น้องยาดาเนี่ยไปคุยกับคุณชายอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ยมนี่ก็ชั่วได้โลครับอยากได้เงินเพิ่มอีกฮะไถตังจากพี่บ๊อบมาเลิฟแล้วบอกว่าจะทำให้น้องยาดากลับมาอยู่กับตัวเองครับพี่บ๊อบแกก็รับปากเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้จากนั้นน้องยาดาก็กลับมานั่งอยู่กับพี่บ๊อบมาเลิฟง่ายๆเลยนะ <laughs> ตรงนี้พวกเราเริ่มตังหงิดใจแล้วใช่ไหมครับว่าอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นมาดูง่ายไปหมดทุกอย่างฮะโดยเฉพาะพี่เป็นต่อเนี่ยมาเจอแผนขี้กากของพี่ยมเนี่ยมันไม่น่าใช่อ่ะแล้วเมื่อน้องยาดากับบ๊อบมาเลิฟมานั่งคุยกันอยู่น้องยาดาก็เลยบอกว่าไม่อยากคุยกับพี่บ๊อบแล้วอ่ะอยากคุยกับพี่เป็นต่อมากกว่าพี่เป็นต่อก็เลยถอดหมวกใบนั้นออกแล้วสวมบทเป็นพี่เป็นต่อทันทีครับเรียกไอ้คุณชายว่าเฮ้ยชายพอเถอะวันนี้สนุกแค่นี้พอ <laughs> ตอนนี้แหละครับพี่ยมหน้าเสียเลยครับแล้วงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆมันเกิดอีหยังขึ้นกันแน่ <laughs> ผมบอกแล้วครับตั้งแต่ผมแกะตัวอย่าง EP นี้แล้วผมรู้สึกว่าการมาของเบิ้ลปทุมราชเนี่ยต้องเป็นแผนของพี่เป็นต่อแน่เลยหลังจากที่มาร่วมโต๊ะกันแล้วทุกอย่างก็ได้ถูกเฉลยครับไอ้น้องชายเนี่ยเป็นหลานของเพื่อนพี่เป็นต่อที่อยู่ต่างจังหวัดครับและไอ้เจ้าชายนี่มันเข้ามาในกรุงเทพก็เป็นประจวบจังหวะเหมาะที่พี่เป็นต่อจะจีบน้องยาดาแบบใหม่อ่ะคิดว่าการจีบก็เลยต้องมีคู่แข่งหน่อยก็เลยให้ไอ้เจ้าชายเนี่ยมาช่วยน้องยาดาเธอก็ไม่รู้นะไอ้เจ้าชายอยู่หนึ่งในแผนของการจีบเนี่ยแต่ปรากฏว่าพี่ยมดันลืมกระเป๋าตังไว้ที่ BKL ครับก็เลยคิดว่าถ้ามาที่บางบาแล้วเนี่ยอีพี่ยมมันต้องหาทางไถเงินกับคนที่มีตังแน่นอนก็เลยเอากระเป๋าตังของพี่ยมให้กับน้องชายไว้ครับแสดงว่าเงินทั้งหมดที่น้องชายเอาให้พี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกก็คือ <laughs> เงินพี่ยมนั่นแหละครับเจ็บสุดๆครับผม มีคนถามว่าอ้าวแล้วยาสลบที่โปะพี่เป็นต่อล่ะพี่เป็นต่อไม่ได้หายใจเข้าไปครับในช่วงนั้นไม่รู้ในซิทคอมมีบอกบ้างนะแต่ผมจำได้ว่าไม่ได้บอกแต่ผมจินตนาการว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ พี่ยมก็เจ็บไปเลยครับผมรุ่งเช้ามาครับหลังจากที่พี่อู๊ดพี่วอกเข้ามาใน BKL แล้วน้องยาดาและพี่เป็นต่อก็เข้ามาพร้อมๆกันครับพูดคุยไร้สาระไปสักแป๊บหนึ่งอีพี่ยมหัวเราะเสียงดังลั่นเข้ามาเลยครับแต่ก็ไม่มีใครถามว่าหัวเราะอะไรจนแกโมโห <laughs> แกพูดได้แต่ว่าไอ้ต่อมึงซวยแล้วไอ้ต่อมึงซวยแล้วพูดอยู่อย่างนั้นแหละครับแล้วก็หัวเราะไปแต่ก็ไม่มีใครสนว่าซวยเพราะอะไรปัญหาก็คือ EP นี้มันจบแค่นี้ฮะแล้วพอกระโดดไปที่ตัวอย่างนะพี่เป็นต่ออาจจะซวยจริงๆแล้วครับเดี๋ยวเราไปแกะตัวอย่างในคลิปหน้าครับคลิปนี้ถือว่ายาวพอสมควรนะแต่ขออนุญาตพูดเรื่องฝั่งเจมินพอใจแล้วพี่ก๊อฟสั้นๆแล้วกัน คือพี่ก๊อฟเนี่ยชวนเจมิ้นกับพอใจไปวิ่ง หวังว่าจะลดหุ่นให้น้องเหมยลี่ไม่ไปสนคนอื่น แล้วก็แกล้งบอกว่ามีผู้ชายหน้าตาดีไปวิ่งเต็มเลย ถึงแม้เจมิ้นกับพอใจจะอยากไปก็ตาม แต่ก็ดันมีผู้ชายหน้าตาดีมาที่มินิมาร์ทพอดีฮะ ก็เลยไม่ไป แต่พอเจมิ้นจะไปจีบผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นก็กลายเป็นผู้ชายที่เจมิ้นเคยเทมาก่อน มันก็จบตรงที่ว่าพี่ก๊อฟเนี่ยไปวิ่งคนเดียว แล้วหมาวิ่งไล่ขับ หกล้ม หัวไปชนต้นไม้แตกนั่นแหละครับ จบฮะ <laughs> เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ EP นี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 